แอปพลิเคชันจดเลคเชอร์แบบไม่เสียตังค์ มีสองแอปพลิเคชันแน่แอปพลิเคชันอะไรนะ สวัสดีค่ะทุกคนดีมนะคะ จากช่อง Dream Ponypig Channel ค่ะ เย้ วันนี้นะคะดีมจะมาพูดแอปพลิเคชันจดเลคเชอร์นะคะ หลายๆคนอาจจะซื้อ iPad มาแล้ว ไม่ต้องการที่จะเสียตังค์ในการซื้อโน้ตนะคะดีมก็เลยไปลองโหลดแอปพลิเคชันเกี่ยวกับโน้ตมาทั้งหมดประมาณ สิบ กว่าแอปพลิเคชัน แล้วก็ลองใช้ทีละแอปเลย แอปที่ดีมรู้สึกว่าชอบมีหน้าตาการใช้งานง่าย สามารถ Export ไฟล์ออกมาเป็น พี ดี เอฟ ได้ ดีมก็เลยเลือกออกมาเป็น สอง แอปพลิเคชันนี้ด้วยกันค่ะ เราไปดูแอปแรกกันเลยดีกว่าค่ะ แอปแรกของดีมนะคะก็คือ OneNote ค่ะ ในแอปพลิเคชันของเขาสามารถสร้างโฟลเดอร์หลายๆโฟลเดอร์ให้เราเข้าใจง่าย แล้วก็เลือกใช้งานได้ง่ายมากขึ้นค่ะ
เข้ามาแล้วเนี่ยเราจะต้องหาลูกศรย้อนกลับไปเพื่อบวกสมุดบันทึกก่อนนะคะ สมุดบันทึกของเราให้จินตนาการว่าเป็นคล้ายกับโฟลเดอร์ค่ะ จะยกตัวอย่างของดีมนะคะ คือดีมจะบวกเป็นเรียนทำงานจดนะคะ เรียนเนี่ยดีมจะบวกไปอีกเป็นปีหนึ่งเทอมหนึ่งยาวยันปีสี่เทอมสองเลยนะคะ เมื่อดีมกดไปในปีสองเทอมหนึ่งนะคะ จะสามารถบวกสมุดโน้ตได้ค่ะ สามารถตั้งชื่อได้ เวลาเราตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะลิงก์กลายเป็นชื่อไฟล์ทันทีเลยค่ะ หน้าจอดีมเนี่ยเป็นสีดำ มันสามารถปรับเป็นสีขาวได้นะคะ ดีมจะลองแทรกรูปเลือกมาทั้งหมดสองรูปนะคะ เวลาเราจะขยายภาพหรือว่าทำภาพให้เล็กลงเนี่ย เราสามารถแตะไปที่ภาพ จากนั้นกดที่มุมใดมุมหนึ่ง ขยายภาพและหดภาพได้เลยค่ะ เราสามารถเลื่อนภาพได้ค่ะ กดค้างตรงวงกลมสีขาวๆ ลากไปในตำแหน่งที่เราต้องการได้เลย วิธีการลบภาพที่เราจะไม่ใช้นะคะ แตะไปที่ภาพหนึ่งครั้ง แล้วเราก็กดลบได้เลยค่ะ ไปลองในส่วนของปากกากันบ้างดีกว่านะคะ เขาให้มาสองแบบด้วยกันค่ะ แบบแรกเอาไว้เขียน แบบที่สองเอาไว้ไฮไลท์ค่ะ สามารถเลือกเฉดสีตามใจชอบได้เลยค่ะ เอ่อ วิธีการดูแถบสีนะคะ เขาก็จะอยู่ข้างบนในตำแหน่งที่ดีมชี้ให้ดูนะคะ แอปพลิเคชันนี้นะคะ ดีมจะชอบใช้สีรุ้งที่เขาให้มาด้วยนะคะ เวลาเขียนแต่ละตัวเนี่ย มันก็จะทำให้แต่ละตัวเนี่ยมีสีที่แตกต่างกันค่ะ สำหรับคนที่อยากจะใช้สีเยอะๆนะคะ สามารถบวกปากกาได้หลายๆหัวเลยค่ะ ถัดไปจากเครื่องหมายบวกนะคะ ก็จะเป็นวงกลมกับสี่เหลี่ยม อันนี้เนี่ยจะเป็นรูปแบบที่เขาเซตไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ถัดไปจากวงกลมและสี่เหลี่ยมนะคะ มีไว้สำหรับให้เราเนี่ยวาดรูปเลขาคณิตตามใจชอบเรา ถัดไปจากการใช้เลขาคณิตนะคะ ก็จะเป็นเครื่องมือสำหรับการตั้งความถนัดของเราจะใช้ iPad ฝั่งไหน เราอยากจะใช้นิ้วมือในการวาดนะคะ ก็สามารถเปิดได้โดยการเปิดคำว่าวาดด้วยการสัมผัสค่ะ สำหรับคนที่จะนำไฟล์ พี ดี เอฟ เข้ามานะคะ ให้กดคำว่าแทรกค่ะ จากนั้นกด พี ดี เอฟ นะ แต่ พี ดี เอฟ ตัวนี้ต้องอยู่ในเครื่องเราแล้วนะคะ ก็คือต้องเซฟมาก่อน เมื่อเรานำไฟล์ พี ดี เอฟ เข้ามาแล้วนะคะ แล้วเราก็เขียนเต็มไปหมดเลย ไม่มีพื้นที่นะคะ เราสามารถแทรกพื้นที่กระดาษได้ด้วย อันนี้เนี่ยเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ไปดูที่เครื่องหมายถัดไปถัดจากแทรกช่องว่างนะคะ จะเอาไว้ใช้กับเส้นที่เราวาดแล้ว เราอยากจะย้ายตำแหน่งปรับให้เขาเล็กลงหรือใหญ่ขึ้น เราสามารถเลือกกระดาษได้ ไม่ว่าจะเป็นเส้นตรง ตารางนะคะ ก็สามารถเลือกได้หมดเลย เลือกตารางแล้วยังไม่พอสามารถเลือกสีพื้นหลังได้ด้วยค่ะสำหรับคนที่จะส่งออกไฟล์งานเป็น พี ดี เอฟ นะคะ ให้กดแชร์ค่ะ จากนั้นเนี่ยกดส่งสำ ก็ได้โดยกดไปที่ Custom นะคะ ให้เลื่อนเข้าไปที่คำว่า Page Style ค่ะ เราสามารถเลือกได้แบบหน้าเปล่า เส้นตรง ตาราง เขียนดนตรี ไอโซเมตริก หรือว่ากราฟได้เลยค่ะ เส้นเนี่ยเราสามารถเลือกให้มีความถี่มาก ถี่ปานกลาง แล้วก็ถี่น้อยได้ค่ะ ตัวสำคัญที่จะใช้บ่อยๆนะคะ ก็คือตัวปากกานั่นเอง ในส่วนของการเพิ่มเส้นนะคะ สามารถใช้มือลูดดันไปจนสุด จะทำให้เส้นมีขนาดหนาขึ้นค่ะ ในส่วนของไม้บรรทัดนะคะ เขาก็จะมีให้เลือกใช้งานได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นวงกลม ครึ่งวงกลม หรือว่าไม้บรรทัดเส้นตรงนะคะ เราก็เลือกใช้งานได้เลย เวลาเราใช้งานเสร็จนะคะ ให้เรากดที่แถบเครื่องมือด้านบนของไม้บรรทัดนะคะ เขาก็จะหายไปค่ะ สำหรับคนที่จะนำรูปเข้านะคะ ให้กดที่ค้อนค่ะ หรือว่ารูปเครื่องมือ ภาพที่ทุกคนเห็นเนี่ยเป็นภาพที่ดีมลบพื้นหลังออกไปบ้างแล้วแต่ยังไม่หมด สำหรับคนที่จะตัดพื้นหลังแบบดีมนะคะ อยากจะได้แอปพลิเคชันตัดก็สามารถโหลด ibisPaint มาลบภาพพื้นหลังได้เลยค่ะ สำหรับเครื่องมือถ้าใครเผลอกดผิด ก็สามารถกดค้างแล้วก็เลือกหัวข้อเครื่องมือได้เลยค่ะ สำหรับกระดาษนะคะ เขาก็จะให้บวกไปเรื่อยๆค่ะ โดยสามารถกดที่เครื่องหมายบวก เวลาเราจะดูนะคะว่ากระดาษของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่แผ่น ให้ดูสัญลักษณ์ที่อยู่ขวามือของทุกคน สำหรับสัญลักษณ์เส้นปะนะคะ เอาไว้ย้ายงานทำให้ใหญ่ทำให้เล็กเหมือนเดิมค่ะ เวลาเราจะแชร์งานนะคะ เราสามารถกดลูกศรที่อยู่ขวามือของทุกคนได้เลยค่ะ สำหรับคนที่จะสร้างโฟลเดอร์นะคะ ให้กดบวก จากนั้นกด create folder ค่ะ เขาก็จะให้เราตั้งชื่อโฟลเดอร์นะคะ จากนั้นเลือกพื้นหลังของโฟลเดอร์ ดีมก็เลือกสีฟ้าอ่อนนะคะ เมื่อเลือกโฟลเดอร์เสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถตั้งเขาเป็นรูปก็ได้นะคะสำหรับโฟลเดอร์ เวลาเราจะเอาไฟล์งานไปใส่นะคะ ให้เรากดค้างที่ไฟล์งาน และลากไปที่โฟลเดอร์ แล้วก็กดค้างที่โฟลเดอร์ทับไว้
ดีมก็มี trick หรือว่าแอปพลิเคชันสองแอปพลิเคชันนี้ที่ดีมมาเสนอเพียงเท่านี้เพราะว่าดีมศึกษามาแค่วันเดียวขออภัยนะคะ ถ้าข้อมูลแบบไม่แน่นหรือว่าข้อมูลน้อยเกินไปก็ลองไปศึกษากันเพิ่มเติมได้ เพียงแค่พิมพ์ลงใน YouTube ว่า OneNote หรือว่าแอปพลิเคชันพวกนี้เนี่ยก็น่าจะมีคนสอนเพียงพอแล้วนะคะ ใครอยากจะเสนอข้อมูลดีๆนะคะ หรือว่าแนะนำข้อมูลดีๆให้ดีมหรือว่าเพื่อนๆทางบ้านนะคะ สามารถแนะนำได้ใต้คอมเมนต์นี้เลยค่ะ และวันนี้ดีมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ ก็สามารถกด subscribe ไว้ดูคอนเทนต์อื่นๆได้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย